สบายดีสบายดีเด้อมากินข้าวกินข้าว <laughs> ลวกหมี่ใส่ผักบงนำแม่หมอนสดฮ้อนๆเด้อข้าวเช้าแม่หมอนเด้อนี่ คุมื้อนี่บ่ได้กินข้าวแต่เช้าแล้ว สิกลายมาเป็นตอนเที่ยงนะ พอดีเที่ยงเลยเดี๋ยวนี้ จังหิว แต่เก่าแม่หมอนสิหิวข้าวยามมื้อเช้า บาดนี้ข้าวเช้าน่ะบ่ได้ค่อยกินแล้วเด้อ บาดนี้มากินข้าวตอนเที่ยงอีกแล้วเด้อ มามาแซ่บๆ สดฮ้อนๆ นำกัน มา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  มากินนำกันเด้อ ลูกๆ หลานๆ ทุกแรงเชียร์แรงใจ ทุกกำลังใจแม่หมอนเนาะ ทุกคำคอมเมนต์ฮักหมดทุกคนเด้อ คอมเมนต์มาได้มากก็อย่า แม่หมอนให้พรทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ มีแต่สิ่งดีๆ จักหน่อยก็ออกพรรษาลาพระเจ้า ในอีกเดือนหนึ่งก็ออกพรรษา จะบุญกับบุญติ๊กๆ แหละ แต่งานมะขามหวานมุกดาหารอยู่หน่อย งานมะขามหวานกับงานตรุษจีน ต่อจากงานธาตุพนม ธาตุโพน ธาตุวัดภูจำปาสัก ธาตุเมืองเก่า บุญติ๊กๆ เลยอะ เดือน 12 เพ็งกะบุญนั่นธาตุหลวงเวียงจันทน์เนาะ แม่หมอนบ่ได้ไปหลายปีเลยนะ ค่ารถเมล์ ค่ารถเมล์เมือเวียง รถธรรมดา 200,000 กว่ากีบ 200,000 กว่ากีบอะ ตกอยู่ 300 พุ้นแหละ 300 กว่าบาท ค่ารถเมล์จากบ้านแม่หมอนเมือเวียง ค่ารถเตียงนอน รถเตียงนอนน่ะก็ 300,000 ปลาย 300,000 ปลายก็เกือบเข้า 400 พุ้นแหละ คุมื้อนี้หลายแต่รถเตียงนอน ขี่รถเตียงนอนเมือสบาย เป็นเตียงนอนนี่ ส่ำเตียงอันนี้เลยนี่ นอนได้สองคน รถเตียงนอนนะ สบายได้ บ้านแม่หมอนมีรถเตียงนอนเด้อ บ่ได้นั่งย่อนแข้งย่อนขา คันนั่งรถอันธรรมดาเนี่ย มานั่งย่อนแข้งนะ เพื่อฮอดเวียงเนี่ยแข้งไข่เบิด ปวดบ่ได้มีแข้งนะ แบบเดียวกับเมือกรุงเทพฯ นะ มุกจากกรุงเทพฯ ไปนะ มุกไปกรุงเทพฯ เพื่อฮอดกรุงเทพฯ ปวดเบิดแข้งขา นั่งย่อนแข้ง ถึงแต่สิเนิ่งไปซี่ก็ซ่างเถอะ เนิ่งไปซี่มันก็ยังบ่สบายนะ บ่คือเตียงเลย นอนเตียงเลยสบาย สบายนอน รถเตียงนอนไผก็อยากคันไปเมื่อคันเมื่อเวียงเนี่ยเขาต้องขี่รถเตียงนอนเมื่อรถสำบาย บ่ขี่แล้วรถธรรมดา มีผ้าห่มมีหมอนให้ หมอนสองหน่วยผ้าห่มก็ละพื้นรถเตียงนอน นางทิ้งอาบน้ำให้น้อง น้ำตะเมก สาหัวให้เด้อสาหัวให้เด้อ สาให้แน่หัวน่ะ
นี่นั่ง
เหือออกเหนียวหมดหัวน่ะ
อืม อืม เยอะ
400 กว่าโลไปเวียงจันทน์จากบ้านแม่มอนไปเวียงจันทน์400 กว่าโลสำคัญกับ มุกดาหารไปกรุงเทพนั่นล่ะ ไกล เอ้ยไปยังไห้ก็จะไห้ก็เฮ้ย ห้องกิ๊กๆอยู่ แม่เพิ่นไปกุดจิโร่นางอ้นนางมนนางหลา สามเอ้ยน้องพากันไปกุดจิโร่ <laughs> น้องปะ
โอ้ยผมหอมแล้ว โอ้ยหอมแล้วหอมแล้ว โอ้ยหอมแล้ว
แต่เก่ายามนี่นะมีข้าวไหม้ขายในตลาดนี่ยังบ่มีอยู่
หอมแห้งเลย โอ้
ยังบ่มีข้าวไหม้ขายอยู่นี่
หอมหอมหอมก็หอมอัน
แต่เก่านี่โอ้ยมีข้าวไหม้ข้าวดอขายแล้วห่อข้าวสากปีนี่บ่มี
หำหนี นี่เบิ่งดูหำนี่เหม็นนี่ ผมช่วยผมช่วยผม อืม ใช่กับผมกับแม่
ลวกมีใส่ผักแซ่บวิตามินบ่ได้ใส่เนื้อ
หอม หอม
มีเบียดแซ่บเด้อ
หาหำพร้อมหำหำ นี่หำมัน แซ่บเนาะ แซ่บเนาะ พูด
ห่อนอ้ายไม่ลืมเด้อนะฮะ
เรื่องหยัง
เอาสุมเจ้าว่ามาเขียบซุกซุกบนคุณหน่อยบ่ฮะ
บุกคุณหน่อย
เอามาดูฮะ คือซุกไว้ทั้งกระบ่ม บ่มสองคืนหนึ่ง
จนเละไปแล้วไปกินโลดมันสิเน่า
เอามาพี่เอามาพี่จกใส่จานมาให้แม่ด้วยฮะ
หยังแม่เขา อันนี้อยู่ กินข้าวแล้วกินอันนี้แล้วเดี๋ยวไปเอานู่นเลย
เออลงเครื่องให้น้องเลยไปเอามาให้แม่
เอ๊ะเป็นอีสัง
แม่จะกิน สองคืนสุกแหละ ก็ว่าแข็งกี่เด็ดแต่ที่มันสุกไวๆแต่
หอมจังเลย หอมจังเลย หอมจังเลยนี่ ว้าวหอมอะไรกินน้ำหอมเต็มเลยอ่ะ
ขึ้นพ้นอีก ขึ้นพ้นตกอีกแล้วเนี่ยมื้อนี้นะ
ว้าวเต้าหอมอ่ะ
จะกังมือจะเศร้า
มันเป็นขี่เลยนี่
อยากให้แดดแล้วไม่อยากให้ตกแล้ว
จะเป็นขี่วะ
มันเปื้อนไปใส่กระยะ ฝนตกเปื้อนไปตลาดก็เปื้อนเลอะเทอะ
กินนมเนาะมัน กินนมแล้วจะไปนอนเนาะ นี่
อาบน้ำทำไมอาบได้มันเหือย่อยเหือหยั่งนะ ฮ้อน กินบะหมี่นี่บ้าหืม มันไม่มันกินหมี่นี่มั้ย ไม่ป้อนหมี่นี่มั้ย จะเมฆมากินเส้น
ตกเลย
อ้าวคลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อ โอเคบายอย่าพาเปิดเรื่องเมื่อแม่มอนเด้อ <laughs> แม่มอนก็กินง่ายๆกินแบบนี้แหละ ไม่จะกินให้เบิ่ง บ่ได้บวมดอกแม่มอนบ่ได้บวมบ่ได้เป็นบวมเด้อยายบ่ได้เป็นบวมยายอ้วน <laughs> บ่ได้บวมรู้สึก บางมื้อน้ำหนักขึ้น6 7บางมื้อลง6 6 6 7 6 6 6 7 6 6อยู่ในระดับนั้นน้ำหนักของแม่มอนน่ะ สิขึ้นก็บ่ขึ้นสิลงเกินหันก็บ่ลง แค่นั้น เมื่อวานนี่ติด66โล มื้อนี้นี่รู้สึกว่าเบ่งขึ้นนี่อาจจะ ขึ้น6 7พี่น้องเอาโอเคบาย